มาเด้อครับ มาชี้แจง บางคนก็ว่าผมกับแฟนเตรียมกันกับหมาครับ ให้หมาย่างเข้าไปเอาแล้วก็ให้แฟนเดเข้าปากหมานะครับ จริงๆ บ่แม่นครับ เอาเด้อครับ
ลุก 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 นี่เด้อ นี่ยาพาราพ่อวางไว้อยู่หลังอันกระติก ไปเอามาไป มันมีป๋องแป้งกับน้ำเด้อ บ่เอาน้ำเด้อ เอายาพาราเด้อ ไป ไปเอาเร็ว ไป ไปเอาเร็ว ไป
เบิ่งนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ กางเกงพี่ตุ๊กตาใส่ดีดี
เอามาลูก เอามาเร็วๆ เอามา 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 เก่งมาก เอามาดูเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ทำเวลาเร็วๆ เร็วๆ เอามาให้มันตก อย่าให้มันตกที่ไหน อย่าเล่น เอามา เอามา เอามาอีก เอามาอีก เก่ง
มาก <laughs> เป็นจังได๋ครับ อันนี้คลิปจริงนะครับ บ่แม่นคลิปปลอม
เอามา มานั่งลงเร็ว มานั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง เก่งมาก หอมแก้ม เก่งมาก ขอบคุณสวัสดีก่อน เก่งมาก ไอ้ดำ ทำงาน สวัสดีเร็ว ไอ้ดำ สวัสดี เก่งมาก <laughs> มันเฮ็ดหยังบ่เป็นครับ นอกจากกินแล้วก็นอนแล้วก็ถ่ากินนำผู้หญิง เอา หอมแก้มอีกรอบ หอมแก้ม เก่งมาก
<laughs> ลูกผมมันเก่งครับ มันฉลาด ต้องยอมรับ
โอ้ย ผมเก่ง